ตอนที่หกสิบแปด เมื่อพระพุทธเจ้าทรงปลงอายุสังขารคือทรงประกาศกำหนดวันจะเสด็จนิพพานไว้ล่วงหน้า ถึงสามเดือน พลันก็ยังเกิดอัศจรรย์แผ่นดินไหว ผู้คนที่ได้ทราบข่าวต่างๆเกิดขนลุก ประถมสมโพธิว่ากองทิพย์ก็บรรลือลั่นไปในอากาศ พระอานนท์ประสบเหตุอัศจรรย์นั้น จึงออกจากร่มพฤกษาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วทูลถามถึงเหตุการณ์เกิดอัศจรรย์ คือแผ่นดินไหว พระพุทธเจ้าจึงตรัสกับพระอานนท์ว่าเหตุที่จะเกิดแผ่นดินไหวนั้น มีแปดอย่างคือ หนึ่ง ลมกำเริบ สอง ผู้มีฤทธิ์บันดาล สาม พระโพธิสัตว์ คนผู้มีบุญจุติจากสวรรค์ลงมาเกิด สี่ พระโพธิสัตว์ประสูติ ห้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ หก พระพุทธเจ้าตรัสปฐมเทศนา เจ็ด พระพุทธเจ้าทรงปลงอายุสังขาร แปด พระพุทธเจ้านิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสบอกพระอานนท์ว่าที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้ในวันนี้ เกิดจากพระองค์ทรงปลงอายุสังขาร พอได้ฟังดังนั้น พระอานนท์นึกได้ คือได้สติตอนนี้ จึงจำได้ว่าพระพุทธเจ้าเคยตรัสบอกท่านว่า ธรรมะสี่ข้อที่เรียกว่า อิทธิบาทสี่คือความพอใจ ความเพียร ความฝักใฝ่ และความไตร่ตรอง ถ้าผู้ใดได้บำเพ็ญปฏิบัติให้เต็มเปี่ยมแล้ว ปรารถนาจะให้ชีวิตซึ่งถึงกำหนดดับหรือตาย ได้มีอายุยืนยาวต่อไปอีกระยะหนึ่งก็ย่อมทำได้ พอนึกได้เช่นนี้พระอานนท์จึงกราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้า ให้ทรงใช้อิทธิบาทสี่นั้นต่อพระชนมายุยืนยาวต่อไปอีก พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธถึงสามครั้ง ตรัสว่าพระองค์เคยทรงแสดงโอภาสนิมิต บอกใบ้ให้พระอานนท์ทูลอาราธนาพระองค์ ให้มีพระชนมายุสืบต่อไปอีก ก่อนหลายครั้งและหลายหนแล้ว ซึ่งถ้าพระอานนท์นึกได้แล้วทูลอาราธนา พระองค์ก็จะทรงรับคำอาราธนา เพื่อต่อพระชนมายุของพระองค์ออกไปอีก ว่าอย่างสามัญก็ว่า พระพุทธเจ้าตรัสบอกพระอานนท์ว่าสายเสียแล้ว เพราะพระองค์ได้ประกาศ ปลงอายุสังขารว่าจะนิพพานเสียแล้ว ตอนที่หกสิบเก้า หลังจากพระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธคำทูลอาราธนาของพระอานนท์ เรื่องให้ทรงต่อพระชนมายุออกไปอีกระยะหนึ่ง อย่าเพิ่งนิพพานเลย แล้วพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอานนท์ เสด็จไปยังกุฏาคารศาลาในป่ามหาวัน แคว้นกรุงไพศาลี กุฏาคารศาลาคืออาคารที่ปลูกเป็นเรือน มียอดแหลมเหมือนยอดปราสาท ป่ามหาวันเป็นป่าใหญ่ดงดิบ คัมภีร์ศาสนาพุทธหลายคัมภีร์บันทึกไว้ตรงกันว่า ป่าแห่งนี้มีอาณาเขตกว้าง ด้านเหนือเป็นผืนติดต่อถึงเชิงเขาหิมาลัย สมัยพระพุทธเจ้า ป่าแห่งนี้เป็นที่อาศัยบำเพ็ญพรตของบรรดาฤาษีนักพรต นักบวชและพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ก็เคยอาศัยป่าแห่งนี้เป็นที่ประทับ และแวะพักหลายครั้ง พระพุทธเจ้าเสด็จมายังป่ามหาวัน แล้วประชุมพระสงฆ์ เพราะขนาดนี้ข่าวพระพุทธเจ้า จะนิพพานได้แพร่สะพัดไปทั่วแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสประทานโอวาทพระสงฆ์ที่ยังไม่สำเร็จมรรคผล ให้รีบขวนขวายอย่าได้ประมาท อย่าได้เสียใจว่าพระองค์จะนิพพานจากไปเสียก่อน ชนทั้งหลายเหล่าใดทั้งหนุ่มทั้งแก่ ทั้งพราหมณ์ ทั้งบัณฑิต ทั้งมั่งคั่งทั้งยากไร้ ชนเหล่านั้นต่างตายด้วยกันในที่สุด ภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้ว ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ไม่ว่าเผาสุกหรือดิบ ไม่ว่าขนาดไหน มีแตกสลายในที่สุด ชีวิตคนและสัตว์ทุกชนิดในโลกนี้ก็เหมือนกัน ความใน อัญญประกาศนั้น คือพุทธดำรัสที่พระพุทธเจ้าทรงประทานพระสงฆ์ ในการเสด็จมายังป่ามหาวันดังกล่าว รุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอานนท์ ได้เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมืองไพศาลี ตอนเสด็จออกจากเมือง พระพุทธเจ้าทรงแสดง พระอาการ ทางพระกายซึ่งตามปกติไม่เคยทรงทำอย่างนั้นมาก่อนเลย ไม่ว่าเสด็จจากเมืองใดๆ คือเยื้อพระกายทั้งพระองค์กับทอดพระเนตร เมืองไพศาลี เป็นอย่าง นาคาวโลกแปลว่าช้างเหลียวหลัง ตรัสว่าอานนท์การเห็นเมืองไพศาลีครั้งนี้ของเรา นับเป็นครั้งสุดท้าย ต่อนี้ไปจะไม่ได้เห็นอีกครั้งแล้วตรัสว่า มาเดินทางต่อไปยัง ภัณฑคามกันเถิด ภัณฑคามเป็นตำบลแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในระหว่างทาง ที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปยัง เมืองกุสินาราซึ่งเป็นเมือง ที่พระองค์จะนิพพาน